ซอมบี้สุดโหด มีอารมณ์และมีนิสัยหื่นกาม เจอสาวไม่ชอบกิน แต่อยากจับเธอมาจุกกระดือยมากกว่า
สวัสดีค่ะ พบกับสปอยหนังอีหยังวะ
วันนี้แอดมีหนังเรื่องวันนรกเดือด มฤตยูซอมบี้สยองมาสปอยให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ เป็นหนังแนวซอมบี้ที่แตกต่างออกไปจากซอมบี้แบบปกตินะคะ ซึ่งซอมบี้ทั่วๆไปเนี่ยจะมีลักษณะตะปบเหยื่อแล้วก็กัดกินใช่ไหมคะ แต่ว่าซอมบี้เรื่องนี้ออกแนวหื่นกามจิตนิดๆจ้องจะจับสาวมาจุกกระดุยให้ได้ เรื่องราวในหนังจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังไปพร้อมกันเลยค่ะ โดยหนังนะคะเปิดเรื่องมาที่แพทย์สาวสุดสวยชื่อว่าโซอี้ เธอเป็นนางเอกของเรื่องนะคะ วันนี้โซอี้มีนัดเจาะเลือดกับคนไข้ที่ชื่อว่าแม็ก เธอพยายามปฏิเสธอาจารย์หมอนะคะว่าเธอไม่ชอบพี่แม็ก เพราะว่าพี่แม็กนั้นหื่นกามชอบลวนลามเธออยู่บ่อยๆ แต่ทว่าอาจารย์หมอนะกลับบอกเธอว่าผลตรวจเลือดครั้งก่อนของพี่แม็กเนี่ยเขามีภูมิคุ้มกันแปลกมากๆเลย แบบว่าแปลกกว่าชาวบ้านชาวช่องนะคะ และเป็นเรื่องที่น่าศึกษามากๆ ฉันคิดว่านี่คือโอกาสของคุณนะโซอี้และนี่ก็ทำให้โซอี้ของเรานะคะจำเป็นที่จะต้องเจอพี่แม็กอยู่บ่อยๆ ก็ตามที่บอกเลยนะคะ ระหว่างที่เจาะเลือดอยู่นั้น พี่แม็กก็พยายามพูดจาแทะโลมเธอ แล้วก็พยายามจะลวนลามเธอนะคะ พี่แม็กบอกกับโซอี้ว่าเขาเนี่ยคลั่งไคล้โซอี้มากๆเลย ถึงขนาดไปสักชื่อของโซอี้ติดแขนเลยนะคะ พร้อมกับบอกโซอี้ไปว่ามาเป็นของฉันเธอสาวน้อย และเริ่มพูดจาแทะโลมนะคะ แต่โชคดีมากๆนะคะ ที่เพื่อนของโซอี้เนี่ยเข้ามาช่วยไว้ได้ทัน โซอี้จึงรอดจากเหตุการณ์นั้นมาได้ พอตกเย็นนะคะเหล่านักศึกษาแพทย์นะคะ ต่างพากันมาปาร์ตี้อย่างสนุกสนานเลย พอดีเบียร์หมดนะคะ ต้องมีคนไปเอาเบียร์มาเพิ่ม แต่มันก็อยู่ในห้องดับจิตนะคะ โซอี้และเพื่อนชายจึงอาสาจะไปเอาเบียร์ที่ห้องดับจิตนะคะ พอมาถึงนะคะ เพื่อนชายพอเอาเบียร์เสร็จก็รีบชิ่งหนีทันทีเลยนะคะ โซอี้จึงยกเบียร์ออกมาคนเดียวนะคะ แต่พอถึงหน้าประตูเท่านั้นแหละ พี่แม็กก็มาดักรอเธอนะคะ แล้วก็ปิดประตู แล้วก็แน่นอนเลยนะคะ เมื่ออยู่กัน2ต่อ2แบบนี้ โซอี้ของเราก็ไม่น่ารอดนะคะ พี่แม็กด้วยความที่หื่นนะคะ แล้วก็อยากจะจุกกระเดยเธอนะ ก็เข้าไปจู่โจมเธอทันทีเลยนะคะ แต่ถ้าว่าพี่แม็กก็ได้แค่เลียหน้าเธอไปหนึ่งที เพราะว่าศพในห้องนั้นน่ะ อยู่ดีๆมันก็ตื่นขึ้นมาเฉยเลย ศพนั้นก็กลายเป็นซอมบี้แล้วก็กัดคอพี่แม็กทันทีเลยนะคะ ส่วนโซอี้ก็รีบวิ่งไปหาเพื่อนๆนะคะ แต่ถ้าว่าพอมาถึงที่ปาร์ตี้ก็พบว่าอาจารย์กลายเป็นซอมบี้เหมือนกัน แล้วก็ไล่กัดคอนักศึกษาเกือบทุกคนเลยนะคะ โซอี้เธอก็เก่งนะคะ เธอก็รอดมาได้ หลังจากเหตุการณ์นั้นนะคะ ซอมบี้ก็ระบาดไปทั่วเมืองเลยนะคะ โดยผู้รอดชีวิตทุกคนนะคะก็อาศัยอยู่ที่บังเกอร์แห่งหนึ่ง และภายในบังเกอร์นั้นนะคะก็จะมีทั้งทหารแพทย์เกษตรกรแล้วก็พลเรือนนะคะ ซึ่งโซอี้เนี่ยที่รอดมาได้เธอก็อยู่ที่นี่เช่นกัน แล้วเธอก็อยู่หน่วยแพทย์ซะด้วย ซึ่งก็มีผู้หมวดผู้บังคับบัญชาสูงสุดที่นี่นะคะ แล้วก็ผู้หมวดเนี่ยมีน้องชายคนหนึ่งนะคะ ซึ่งน้องชายของเธอก็เป็นแฟนของโซอี้อีกด้วย พวกเขาพบรักกันที่บังเกอร์แห่งนี้แอดจะเรียกน้องชายของผู้หมวดว่าพระเอกก็แล้วกันนะคะ ในเวลาต่อมานะคะก็มีเด็กคนหนึ่งในค่ายเนี่ยเกิดป่วยขึ้นมา ยาที่บังเกอร์ก็ไม่สามารถรักษาเด็กคนนี้ได้นะคะ ซึ่งทุกคนก็มาปรึกษากันนะคะโซอี้ก็บอกผู้หมวดไปว่าทางเดียวที่จะรักษาเด็กคนนี้ได้เนี่ยต้องไปเอายาที่แลบของเธอ ซึ่งที่นั่นน่ะมันก็ไกลจากบังเกอร์มากๆเลย ผู้หมวดจึงปฏิเสธนะคะ แล้วก็บอกว่าถ้าจะออกจากบังเกอร์นี้ไปอ่ะมันต้องใช้กำลังพลเยอะมากๆเลย แล้วก็กระสุนอ่ะก็มีจำกัดอีกด้วย ซึ่งซอมบี้มันก็มีเยอะมากๆเลยนะคะมันอาจจะไม่คุ้มที่จะเอาคนจำนวนมากเนี่ยไปเสี่ยงช่วยเหลือเด็กแค่เพียงคนเดียวเท่านั้น ซึ่งโซอี้ก็บอกเหตุผลไปว่า ถ้าเกิดว่าเรารักษาเด็กไม่ได้เนี่ยเชื้อมันก็จะแพร่กระจายไปทั้งบังเกอร์เลยนะ ทุกคนก็จะต้องตายกันหมดเหมือนกัน ถึงแม้ว่าผู้หมวดนะคะจะไม่ชอบใจนักนะ แต่สุดท้ายเขาก็ให้กำลังพลติดตามโซอี้ไปนะคะ ภารกิจในครั้งนี้โซอี้ก็ต้องออกไปด้วยนะคะ เพราะว่ามีเพียงโซอี้เท่านั้นที่รู้รหัสลับของตู้ยา พอไปถึงที่นั่นทุกคนก็กวาดยาทุกอย่างที่อยู่ในตู้มาหมดเลยนะคะ เหตุการณ์ครั้งนี้ก็เหมือนจะผ่านไปได้ด้วยดีนะ แต่ถ้าว่าขากลับเนี่ยอยู่ดีๆโซอี้ก็แอบออกมาจากกลุ่มนะคะโดยไม่บอกใครเลย เธอแอบไปเอาของส่วนตัวในห้องทำงานของเธอ ทั้งของใช้รูปต่างๆนะคะ ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับภารกิจในครั้งนี้เลยนะคะ ในขณะที่กำลังเก็บของอยู่นั้นนะคะ ก็มีซอมบี้ตัวหนึ่งเข้ามาจะจู่โจมโซอี้นะคะ แต่ว่าโซอี้เนี่ยเธอก็ยิงมันทันทีเลยนะคะ แล้วก็เสียงปืนที่โซอี้ยิงเนี่ยมันดังมากๆเลยทำให้ซอมบี้ทุกตัวที่อยู่ตรงนั้นนะคะ รู้ว่ามนุษย์เข้ามาที่นี่ พวกมันก็รีบวิ่งตามเสียงนั้นมานะคะ พวกพระเอกที่รู้ว่าโซอี้พลัดหลงออกไปจากกลุ่ม เขาก็สั่งให้ทหารนะออกตามหาโซอี้ แล้วพวกเขานะก็เจอโซอี้นะคะ แต่ทว่าก็ต้องเสียทหารไปหนึ่งนาย เพราะโดนซอมบี้กัดนั่นเอง แล้วก็ซอมบี้ที่กัดมันก็ไม่ใช่ใครนะคะ มันก็คือพี่แม็กซ์สายหื่นนะคะ ซึ่งมันก็ฉลาดมากๆเลย พอมันรู้ว่าโซอี้มานะคะ มันก็แอบเกาะใต้ท้องรถของพวกทหารกลับไปที่บังเกอร์ด้วย ถึงแม้ว่าภารกิจครั้งนี้จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ พวกเขาก็ต้องเสียเพื่อนไปหนึ่งคน แถมยังมีซอมบี้สายหื่นติดมากับรถอีกด้วยและพี่แม็กซ์ซอมบี้เนี่ยมันก็ฉลาดแตกต่างกับซอมบี้ตัวอื่นมากๆเลยนะคะ เขายังมีความทรงจำที่เป็นมนุษย์อยู่ และไม่ได้วิ่งแบบโง่ๆเหมือนซอมบี้ตัวอื่นนะคะ มันใช้วิธีลอบสังหารทหารที่เฝ้าเวรในบังเกอร์ทีละคนทีละคนเลยนะคะ ในระหว่างที่โซอี้เอายามาให้เด็กอยู่นั้นนะคะ โซอี้ก็เดินกลับห้อง พี่แม็กอ่ะมันก็แอบตามเธอนะคะ แล้วแอบดูเธอที่ช่องแอร์นะคะ พอมันเห็นโซอี้มีแฟน พี่แม็กเนี่ยมันก็เกิดหึงขึ้นมาสุดๆเลยนะคะ แบบว่าโกรธจัดเลยนะ ซึ่งต่อมานะคะพี่แม็กอ่ะมันก็แอบไปแดกคนในบังเกอร์ทีละคนละคนแล้วก็แพร่เชื้อโดยที่ไม่มีใครรู้เลยนะคะ และในจังหวะที่โซอี้อยู่คนเดียวนะคะ พี่แม็กมันก็เข้าจู่โจมมาหาเธอทันที โซอี้ที่เห็นเธอก็รีบวิ่งหนีทันทีเลยนะคะ แล้วก็กดสัญญาณขอความช่วยเหลือนะคะ พอโซอี้วิ่งไปจนสุดทางนะคะ พี่แม็กมันก็ไม่กัดแล้วก็ไม่ทำร้ายโซอี้นะ แต่ว่าทำตรงข้ามเลย มันพยายามให้โซอี้รู้ว่าเป็นมันนะคะ มันโชว์แขนที่มีรอยสักชื่อของเธอให้ดู ให้เธอรู้ว่าเป็นพี่แม็กนะคะ ว่าแล้วนะคะพี่แม็กสายหื่นก็กระโจนเข้าหาโซอี้ทันทีพอพระเอกและพรรคพวกมาถึงนะคะก็จะยิงพี่แม็กนะคะแต่ทว่าโซอี้กลับไม่ให้ยิง แล้วบอกว่าห้ามยิงนะ มันน่าจะเป็นประโยชน์กับเราอยู่ เพราะว่ามันจำฉันได้ อย่าเพิ่งทำอะไรนะ ทีแรกทุกคนก็ไม่เชื่อนะคะ แต่ว่าโซอี้ก็บอกว่าซอมบี้ตัวนี้อาจจะเป็นประโยชน์ในการวิจัยก็ได้ และอาจทำยาออกมารักษาเชื้อซอมบี้ได้ พอทุกคนได้ยินดังนั้นนะคะ จึงยอมแล้วก็จับพี่แม็กเป็นล่ามโซ่ไว้พอผู้หมวดสุดหล่อเห็นนะคะว่าโซอี้น่ะแอบจับซอมบี้มาทดลองโดยไม่บอกเขา เขาก็โกรธจัดเลยนะ เพราะว่าโซอี้พาทีมทหารออกไปเอายาจนทหารเสียชีวิตไป1ราย ตอนนี้เธอกลับเอาซอมบี้มาทดลองอีกแล้ว มันยิ่งทำให้เขาโมโหหนักกว่าเดิมอีกนะคะ และในตอนที่โซอี้จับพี่แม็กมาทดลองเนี่ย เธอก็ต้องใช้เลือดของพี่แม็กนะคะเพื่อการทดลอง พี่แม็กไม่เต็มใจสักเท่าไหร่นักนะคะ แต่ว่าโซอี้ก็ยอมให้พี่แม็กสายหื่นเลียหน้าเธอไปหนึ่งที เพื่อแลกกับเจาะเลือดเขาออกมานะคะ ถึงแม้ว่าจะได้เลือดของพี่แม็กออกมาแล้วโซอี้ก็ยังไม่พอใจนะโซอี้ก็ยังต้องการเลือดของซอมบี้ตัวอื่นด้วย เพื่อมาเปรียบเทียบกันนะคะ ถ้าตอนนี้จะไปขออนุญาตหมวดหมวดคงไม่ให้ไปจับซอมบี้แน่ๆโซอี้จึงบอกให้พระเอกไปจับซอมบี้มาให้เธอหนึ่งตัวเพื่อมาทดลอง พระเอกกับพรรคพวกนะคะ ก็พากันไปจับซอมบี้นะคะ มาให้เธอหนึ่งตัว พอเธอรีบไปดูดเลือดซอมบี้ทันทีนะคะ เธอก็บอกว่ายังไม่พอขอจะเอาอีกตัวหนึ่งได้ไหมเพื่อเอามาเปรียบเทียบกัน แต่เพื่อนๆก็บอกว่าถ้าเปิดประตูชั้นนอกให้มันเข้ามาเนี่ย มันอาจจะบุกเข้ามาในชั้นในได้นะ เพราะว่าประตูชั้นนอกมันไม่แข็งแรง โซอี้ก็บอกว่าใช้เวลาไม่นานหรอกแป๊บเดียวเอง เพื่อนๆจึงจำยอมเลยนะคะ ก็เปิดให้ซอมบี้เข้ามา พวกซอมบี้พอรู้ว่ามนุษย์อยู่ข้างในมันก็ยิ่งพากันมาเยอะกว่าเดิมเลยค่ะ แล้วก็บุกเข้ามาจนรั้วพังเลยนะคะ พวกพระเอกก็รีบยิงสกัดซอมบี้ไว้ แต่ถ้าว่ามันก็เยอะเกินไปนะ จึงทำให้คนตายไปหนึ่งคน และมีเพื่อนผู้หญิงอีกคนหนึ่งโดนซอมบี้กัดอีกด้วย พอทุกคนรีบเข้ามาในบังเกอร์นะคะ ผู้หมวดนะคะที่รู้ว่าโซอี้ไปจับซอมบี้มาอีกแล้วนะคะ เขาก็โกรธจัดมากๆเลยที่โซอี้ดื้อไม่ยอมฟังเขา เขามาต่อว่าเธอนะทำอะไรไม่บอกเขาเลยทำโดยพลการพอผู้หมวดเห็นว่ามีคนโดนกัดเท่านั้นแหละเขาก็จะยิงทิ้งทันที แต่ว่าโซอี้ก็บอกว่าขอเวลาแป๊บเดียวยาใกล้จะสมบูรณ์แล้ว แต่ถ้าว่าเขาก็ไม่ฟังนะคะ เพราะเขาไม่เชื่อโซอี้อีกต่อไปแล้ว เขาจึงยิงไปที่คนที่โดนกัดทันทีเลยนะคะ สาเหตุที่ผู้หมวดไม่เชื่อโซอี้เนี่ยเพราะว่าเขาน่ะแอบเข้าไปหาพี่แม็กนะคะ แล้วก็บังเอิญเห็นรอยแผลที่สลักชื่อของโซอี้เอาไว้นะคะ เขาจึงคิดว่าพี่แม็กเนี่ยเป็นคนรักเก่าของโซอี้แน่ๆ และที่โซอี้เก็บพี่แม็กไว้อะเพราะว่าเธอยังรักพี่แม็กอยู่ ไม่ได้เก็บมาทดลองหรือว่าทำยาอะไรทั้งนั้นนะคะ เขาจึงนำเรื่องนี้ไปบอกกับพระเอก พระเอกก็เริ่มลังเลใจนะคะว่าโซอี้ทำเพื่อผลประโยชน์ของตนเองหรือเปล่า จึงไปถามเธอนะคะ ว่าพี่แม็กเป็นคนรักของเธอจริงๆใช่ไหม แต่ว่าโซอี้กลับไม่ตอบนะคะ แล้วก็เดินหนีพระเอกไปเลย ถึงแม้ว่าผู้หมวดสุดหล่อจะไม่เชื่อโซอี้ โซอี้ก็พยายามทำยาออกมานะคะ เธอพบว่าเลือดของพี่แม็กเนี่ยสามารถยับยั้งเชื้อของซอมบี้ได้ ในระหว่างที่โซอี้ทดลองยาอยู่นั้นเนี่ยเพื่อนของโซอี้สองคนก็เข้ามาหา และมีคนนึงนะไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่นะเธอไปยั่วโมโหพี่แม็กจนพี่แม็กเนี่ยโมโหและทำร้ายเธอนะและขโมยกุญแจเธอมาได้โซอี้จึงให้เพื่อนๆออกไปก่อน ทุกคนก็ไม่รู้นะคะว่าพี่แม็กได้กุญแจมาแล้ว พอสักพักเนี่ยโซอี้เนี่ยเธอก็ทำยาต้านได้สำเร็จเลยนะคะและจะบอกทุกคนว่าเธอทำสำเร็จแล้ว เธอได้คิดค้นยาขึ้นมารักษาเชื้อซอมบี้ได้แล้ว พอดีนะคะพี่แม็กที่ไขกุญแจมือออกมาได้ เขาก็ตรงเข้ามาจู่โจม หวังจะจึกกระดุยเธอทันทีเลยนะคะ และบอกกับเธอว่าเธอเสร็จฉันแน่โซอี้โซอี้ที่จนมุมนะคะจึงคว้าสารเคมีมาสาดใส่หัวพี่แม็กและรีบวิ่งหนีออกจากห้องแลบทันที เพื่อนๆที่เห็นก็ไล่จับพี่แม็กนะคะโซอี้บอกว่าจับเป็นอย่างเดียวนะห้ามยิงหัวมันฉันยังต้องการตัวมันอยู่ พอพี่แม็กหนีออกมาได้เนี่ยมันก็ไล่แดกทหารในบังเกอร์ตายเกือบหมดเลยนะคะ พี่แม็กได้เจอเด็กสาวที่โซอี้ช่วยในตอนแรกนะคะ พี่แม็กจึงจับเด็กสาวมาเป็นตัวประกันและพาไปหาโซอี้ โซอี้ที่เห็นนะก็ไม่ยอมนะก็บอกให้พี่แม็กปล่อยเด็กไปแล้วมาแลกกับฉัน พอพี่แม็กได้ตัวโซอี้แล้วนะคะเขาก็รีบเปิดประตูให้ซอมบี้ตัวอื่นเข้ามา พวกทหารก็รีบยิงสกัดซอมบี้เอาไว้นะคะแต่พวกมันเยอะมากๆเลย ต้านเอาไว้ไม่อยู่ประกอบกับทหารที่โดนซอมบี้กัดเนี่ยตอนนี้ตื่นขึ้นมาเป็นซอมบี้แล้ว ยิ่งทำให้พวกมันเยอะกว่าเดิมอีกนะคะ เด็กน้อยนะคะก็เกิดกลัวขึ้นมานะคะ เธอก็วิ่งหนีออกจากบังเกอร์ไป วิ่งสวนซอมบี้ออกไปเลยนะคะ โซอี้ที่เห็นเธอก็วิ่งตามนะคะ เหตุการณ์นี้นะคะทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการยิงซอมบี้ทิ้งหรือว่าเพื่อนๆที่โดนกัดนะคะ ก็เป็นซอมบี้อีกด้วย วุ่นวายกันไปหมดเลยนะคะ พอผู้หมวดได้จังหวะเนี่ยเขาก็ไปปิดประตูบังเกอร์ไว้นะเพื่อไม่ให้ซอมบี้เข้ามามากกว่าเดิม แต่ถ้าว่าพระเอกก็ไม่ยอมนะคะ ก็บอกว่าโซอี้กับเด็กยังอยู่ข้างนอกอยู่เลย แต่ถ้าว่าผู้หมวดก็ไม่เชื่อนะคะ ทั้งคู่จึงทะเลาะกัน ผู้หมวดจะยิงพระเอกนะแต่ถ้าว่าซอมบี้ตัวหนึ่งก็ได้วิ่งเข้ามาจู่โจมผู้หมวดนะคะ แล้วก็กัดคอควักไส้จนท้องแตกตายเลยนะคะ ส่วนพระเอกเนี่ยเขาก็โดนซอมบี้กัดไปที่หัวไหล่นะคะ ตัดภาพไปที่โซอี้ที่กำลังวิ่งตามหาเด็กน้อยอยู่ พี่แม็กได้จังหวะนะคะที่ทุกคนชุลมุนไล่ตามล่าหาโซอี้เพื่อจะไปจึกกระดุยเธอให้ได้ โซอี้ก็แอบซ่อนตัวอยู่นะคะเพราะว่ากลัวพี่แม็กจะตามมาเจอ และแล้วพี่แม็กก็ตามเจอโซอี้จนได้เลยนะคะ โซอี้ที่จนมุมเธอก็ตัดสินใจฆ่าพี่แม็กทิ้งทันที ตอนแรกที่เธอไม่ฆ่าเนี่ยเพราะว่าพี่แม็กมีประโยชน์ต่อการวิจัยนะแต่ว่าตอนนี้เธอต้องเอาชีวิตรอดก่อน เธอฆ่าพี่แม็กเสร็จเธอก็นำเลือดของพี่แม็กไปสกัดเป็นยาออกมาได้สำเร็จเลยนะคะ เธอสามารถช่วยชีวิตพระเอกและคนที่เหลือที่ติดเชื้อไว้ได้ พร้อมทั้งประกาศออกไปตามวิทยุนะคะว่าตอนนี้เธอสามารถทำยาต้านเชื้อไวรัสได้แล้ว ใครที่ยังมีชีวิตอยู่ให้เดินทางมาที่บังเกอร์นี้ได้เลย พวกเรายินดีต้อนรับ และแล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลง เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับหนังเรื่องวันนรกเดือดมฤตยูซอมบี้สยอง ถ้าเพื่อนๆชอบแนวหนังแนวไหนนะสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ